สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ที่สั่งไปเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะ เป็นลายโทรินะคะ แล้วก็เป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงใหม่นะคะ สั่งไปเป็นไอติมโคนอ้วนนะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ที่สั่งไปเป็นโมนิแมวน้ำนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ก็ให้ที่อยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ที่สั่งไปเป็นช็อกโกแลตนะคะรสสตรอเบอรี่นะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างแรกเป็นเค้กไอบูมไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นคัพเค้ก Hello Kitty Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตรังนะคะ สั่งไปเป็นปังปอน Hello Kitty นะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกระบี่นะคะ อย่างแรกเป็นข้าวเกรียบยืดนะคะ ไอติมโคนหมี แล้วก็เป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ อย่างแรกเป็นมินิแพนด้า bun นะคะ มินิ bun หน้าเต้าหู้ แพนเค้กหน้าปอมปอมนะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นหน้าเป็ดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเลยนะคะ อย่างแรกนะเป็นมินิ bun หน้าเต้าหู้แก้มแดงนะคะ แล้วก็เป็นมินิ bun หน้าเต้าหู้แบบสีนะคะ นี่นะคะสี่ชิ้นสี่สีนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อย่างแรกเป็นปังแผ่นไซส์ medium นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นปังเนยสด หัวเห็ดนะคะ มินิ bun แก้มแดงนะคะ เป็นแบบแก้มแดงแล้วก็เป็นแบบสีนะ มินิแพนด้า bun ค่ะ มินิ bun หน้าเป็ด แล้วก็เป็นแพนเค้กหน้าอูมามินะคะ แล้วก็เป็น Post-it นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกเป็นกระเป๋าหูรูดแบบผ้านะคะ เป็นลายสติกนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นปังเนยสด ไอติมโคนอ้วนนะคะ อุ้งเท้าแมวสองชิ้น แล้วก็เป็นปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ แพนเค้กหน้าเป็ด บันหน้าเป็ดนะคะสองชิ้น แล้วก็มีเป็นแพนเค้กหน้าอูมามิ มินิบันอูมามินะคะ มินิบันหน้าเต้าหู้ แล้วก็อันนี้จะเป็น Post-it ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็อย่างแรกเป็นปังแผ่นนะคะ หน้าตลกนะ ก็เป็นปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ อย่างต่อมาอันนี้จะเป็น animal bun นะคะ ก้อนเต้าหู้ bun หน้าซานิโอนะคะ bun หน้าเป็ด หน้าอูมามิ หน้าแพนด้านะคะ แพนด้าอีกชิ้น แล้วก็เป็นหน้าเต้าหู้นะคะ อุ้งเท้าแมว แพนเค้กหน้าเป็ดนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครสวรรค์นะคะ อย่างแรกเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไซส์ medium นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาเป็นช็อกโกแลต ซาลาเปา panda head bun นะคะ ไอติมโคนหมี ไอติมโคนอ้วนนะคะ แล้วก็จะเป็นอุ้งเท้าแมวนะ สี่ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นโพสต์อิทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลานะคะ อย่างแรกเป็นไอติมโคนอ้วนนะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนสองชั้น ปังแผ่นนะคะ ปังแผ่นหน้าเป็ดหน้าตลกนะคะ แล้วก็เป็นปังแผ่นลีลาคุมะ อุ้งเท้าแมวนะคะ สองชิ้น ไอติมโคนหมีค่ะ ก้อนเต้าหู้ มินิบันนะคะ มีเป็นหน้าปอมปอมปูลิน หน้าแพนด้านะคะ หน้าเต้าหู้ สองชิ้น แล้วก็เป็นหน้าเป็ดนะคะ หน้าอูมามิ แล้วก็จะมีเป็นแพนเค้กนะคะ หน้าซานิโอ หน้าเป็ด ซานิโอนะคะ อูมามิ หน้าเป็ด แล้วก็จะมีเป็นหน้าเลิฟนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกเป็นมีเดียมบันหน้าเต้าหู้แก้มแดงนะคะ แล้วก็เป็นช็อกโกแลต มินิบันหน้าเต้าหู้แก้มแดงนะคะ แล้วก็อุ้งเท้าแมว อันนี้ยังเหลือของที่เลือกอีก สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพิจิตรนะคะ สั่งไปเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ นี่นะลายนี้นะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ที่สั่งไปเป็น โลนะคะ โลลีลาคุมะนะ สองชิ้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นโมนิแมวน้ำ อันนี้จะเป็นโพสอิทค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ที่สั่งไปนะ อย่างแรกเป็นกล้วยยืดนะคะ สองชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นปังปอนกูเดทามะค่ะ มีเดียมบันหน้าเต้าหู้แก้มแดงนะคะ สองชิ้น แล้วก็เป็นมีเดียมบันหน้าตลกนะคะ จัมโบ้แพนด้าบัน ไอติมโคนอ้วนนะคะ สองชิ้น แล้วก็เป็นข้าวเกรียบยืด ช็อกโกแลตนะคะ ไอติมโคนหมี แล้วก็จะมีเป็นโมนิแมวน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตลีลาคุมะนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ที่สั่งไปนะคะ เป็นเค้กไอบูมไม่แท้นะ สองชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะ เป็นโมนิแมวน้ำนะคะ คัพเค้ก เฮลโลคิตตี้ อันนี้จะเป็นสมุดโน้ตเล่มเล็กนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบเก้า คนมากๆเลยนะคะ